สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดียามเช้าๆจากฝั่งอังกฤษจ้า ซื้อไข่ทุกอาทิตย์ ใครดูคลิปจอยก็จะรู้นะว่าจอยซื้อไข่ทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละสองแผงสองแผงทำไมกินหมดเหรอ บางท่านเนาะบางท่านสงสัยว่า น้องจอยซื้อมาเยอะอย่างเงี้ย กินหมดเหรอ บางทีนี่สองแผงนี่ไม่ถึงอาทิตย์นะคะ ทุกคน สามีจอยเขาวิ่งเขาก็ต้องกินโปรตีนนะโปรตีนจากไข่เยอะๆนะจอยก็ชอบกินไข่ต้มจ้ะบางทีขี้เกียจทำอะไรเงี้ยช่วงเย็นจอยก็จะกินไข่ต้มนะคะ กินหมดจ้ะถ้ากินไม่หมดคงจะไม่ซื้อเยอะขนาดนี้หรอกทุกจ้ะทุกคนเนาะซื้อมามันก็ต้องกินหมดนั่นแหละ เมนูเยอะแยะจ้ะนะบางท่านสงสัยอีก <laughs> บางท่านสงสัยนะน้องจอยเอาปากกามาทำไมทำไมต้องแต้มแต้มอย่างนี้ แต้มแต้มอย่างนี้ก็เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคนต้องกินก่อนค่ะนะซื้อมาก่อน ต้องกินก่อนนะทำหน้าเศร้าเออเงี้ยเราก็ต้องเขียนเครื่องหมายไว้อันไหนใหม่อันไหนเก่าจ้ะทุกคนเออนะไม่ต้องวาดรูปหน้าตาก็ได้แค่คำขีดถูกขีดกากบาทก็ได้จ้ะทุกคน จอยชอบเขียนของจอยเล่นไปอย่างนี้แหละ วันนี้ก็ <coughs> เอาเป็ดคล้ายๆเป็ดปักกิ่งอะนะมันไม่เหมือนหรอกแต่ว่ามันก็คือเราไม่ต้องมาอบนานนะเพื่อนๆอันนี้เนื้ออกประมาณสี่หน้าอกเนาะที่เขาอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็อยากให้มันกรอบขึ้นเราก็มาใส่ air fry หรือใส่ในเตาอบได้จ้ะแล้วก็กินนะจ๊ะถามว่ากินกับอะไรนะเพื่อนๆอาหารแบบนี้จะกินกับอะไรได้นอกจากข้าว ไม่ข้าวก็กินสไตล์ของคนจีน ทุกคนง่ายๆจะกินกับอะไร กินเล่นๆมันคงจะเลี่ยนน่าดูก็ต้องกินกับข้าวนั่นแหละจ้ะกินกับข้าว กินกับเฟรนช์ฟรายนะ กินกับคล้ายๆไอ้อาหารอะไรเขาเรียกอะไรบ้างเพื่อน อาหารจีนอะนะที่ห่อใส่พวกแผ่นคล้ายๆแผ่นปอเปี๊ยะของจีนแต่เขาเรียกว่าแผ่นไอเขาเรียกแพนเค้กเนาะที่นี่เขาเนาะนั่นแหละเขาก็ห่อห่อแล้วก็จะมีต้นหอม แตงกวาซอย ต้นหอมซอย แตงกวาซอย แล้วก็จะมีน้ำซอสของเขานะจ๊ะถ้าสไตล์คนจีนนะแต่สไตล์ไทยก็อบเสร็จก็มากินกับข้าวจ้ะไม่เอากินกับข้าวก็ทำผัดเผ็ดเป็ดย่างนะแกงเผ็ดเป็ดย่างก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยจั๊บเป็ดอะไรประมาณนี้จะผัดเป็ดอะไรอย่างเงี้ยจะง่ายๆ เมนูเยอะแยะจ้ะขอให้มันมีติดบ้าน ไข่นี่นะแต่บางท่านถามอีกไข่แพ็คเท่าไหร่นะ เมื่อก่อนมันก็ประมาณแพ็คละ5 ปอนด์อะจ้ะนะมันได้ประมาณ24ลูกอะนะ5 ปอนด์5 ปอนด์ 50ประมาณเนี้ยจ้ะถ้าซื้อตามห้างก็จะแพง ส่วนใหญ่พวกจอยจะไม่ค่อยซื้อตามห้างทำไมซื้อมาเยอะๆอย่างเงี้ยเพราะว่า อาทิตย์หนึ่ง คนขายไข่เขาจะมาแค่วันเดียวคือวันพฤหัสทุกคน แล้วทีนี้พวกจอยก็ต้องซื้อเยอะๆจ้ะไปซื้อห้างมันแพงแถมลูกเล็กลูกใหญ่ก็มีแต่มันแพงเพื่อนๆมันแพงเอาง่ายๆเถอะ เอาง่ายๆเข้าใจง่ายๆทำไมต้องซื้อทีละเยอะเพราะว่าที่ห้างมันแพงนะมันไม่ถูกใจ เท่ากับซื้อกับ รถมาขายไข่อะนะ เมื่อก่อนเขาก็จะมีไข่เป็ดขายด้วยนะ ทีเนี้ย เป็ดมันไม่ค่อยออกไข่เขาบอก ช่วงแล้วยิ่งช่วงหน้าหนาวนี่เป็ดไม่ค่อยวางไม่ค่อยออกไข่เลย สมัยก่อนนี่จอยซื้อไข่เป็ดมาทีละ2แผง เอามาทำอะไรรู้ไหม เอามาทำไข่เค็มทุกคนสมัยก่อนอันนี้สามีจอยซื้อไข่เป็ดมาจากห้างจาก Marks Spencer นะแต่จอยไม่รู้หรอกเพื่อนๆว่าราคาเท่าไหร่ จอยไม่ค่อยรู้หรอกตามห้างอ่ะก็อย่างที่จอยบอกว่าจอยไม่ซื้อไข่นอกจากถ้ามันไม่มีจริงๆก็ต้องแบบว่ามันถ้าไอ้พวกนี้มันหมดก่อนอย่างเงี้ยจอยก็ต้องไปซื้อ มาทีละขนาดเนี้ย แต่ไอ้ห้างไอ้เนี่ยไข่เป็ดอ่ะจอยไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะไข่เป็ดในห้าง Marks Spencer อุ้ยทำไอ้นี่อร่อยเพื่อนๆ เรียกอะไรอะ คิดนานก๋วยจั๊บ ทำกินกับก๋วยจั๊บอร่อยต้มพะโล้อย่างเงี้ยเพื่อนๆนะอู้แซ่บไข่ลูกเขยอย่างเงี้ย นี่ บ้านจอยนี่น่าไข่มากเลยอันนี้ ถ้าอยู่ใกล้น้องใหม่เนี่ยเอาไปให้น้องใหม่เพราะว่าน้องใหม่เลี้ยงไก่ไง ป้าจอยอยู่ไกลน้องใหม่จอยเลยไม่ได้ไปซื้อไข่บ้านน้องใหม่นะทุกคนจะบอกไว้ก่อนยามไปอะบ้านจอยมันก็ยังมีไข่อยู่ไง ซื้อมาเดี๋ยวก็จะกินไม่หมดอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ได้บางช่วงก็ไม่ได้อุดหนุนซื้อไข่จากน้องใหม่ ดู ลังไข่ ถามว่าเอาไว้ทำไมคะน้องจอยจะทิ้งถังขยะจ้ะนะรีไซเคิล ไม่ได้เก็บเอาไว้จ้ะ ถ้าอยู่ใกล้ๆน้องใหม่นี่ก็โอเคอยู่อันนี้อยู่ไกลกันมาก นี่ ไข่แผงหนึ่ง แผงหนึ่งสองแผงแล้วก็เหลือที่เหลือ วันนี้ อันนี้เอาออกมาเมื่อวานลูกสาวคนเล็กจ้ะแล้วจอยเลิกงานมาทุกคนเอ้ยเปิดประตูมาบ้านเปิดประตูเข้าบ้านปุ๊บนะ โอ้ยกรี๊ดแย่เลยจอยดีใจลูกกลับบ้าน ไม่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 ก็ร้องไห้เห็นแม่ดีใจ นั่งกินข้าวกับพี่สาวอยู่มาโดยที่ไม่บอกจอยเขารู้กันกับพ่อเขาสองคนแต่พ่อเขาไม่ยอมบอกจอยไง นะดีใจ ถามว่า ขึ้นมานานไหมจอยถามน้องไม้นะบอกว่าเธอจะขึ้นมานานไหม เขาบอกว่า อาจจะนานแล้วแต่ว่าหัวหน้า เขาจะโทรให้ลงไปทำงานเมื่อไหร่ อะไรจ้ะพอขึ้นมานี่นางก็จะมาแบบว่า ให้พ่อช่วยกรอกเอกสาร เพราะว่าน้องไม้จะย้ายไปอยู่ปารีสเพื่อนๆนะไปอยู่ฝรั่งเศส นางจะไปทำงาน นางจะไปทำงานแล้วนางจะไปใช้ชีวิตอยู่ฝรั่งเศสกับเพื่อน นะทุกคนเนาะใจหายไหมใจหายนะถ้าถามว่าใจหายไหมถ้าลูกจะไปอยู่ ใจหายแต่เราก็ไม่สามารถที่จะ ห้ามในสิ่งที่เขาอยากทำได้เพื่อนๆอนาคตของเขา ห่วงไหมห่วง ขนาดแค่อยู่ลอนดอนก็ยังห่วงนับภาษาอะไรที่จะไปอยู่ประเทศอื่นทุกคน ไปอยู่ประเทศอื่นนะก็ต้องวิ่งเรื่องเพราะพวกเราออกจาก EU นะอังกฤษออกจาก EU ก็จะต้องขอวีซ่าเพื่อนๆ ถ้าเราอยู่แบบนานเกินกว่า 90 วันอะไรเงี้ยเราต้องขอวีซ่าใช่ไหมล่ะ แล้วน้องไม้ก็ต้องมากรอกเอกสารเกี่ยวกับไอ้ statement เกี่ยวกับธนาคารนะ ถ้าจะไปทำงานที่นั่นก็ต้องมีธนาคารที่ฝรั่งเศส ก็นางก็จะติดต่อขอที่อยู่ว่าตอนกรอกใช้ที่อยู่เพื่อนได้ไหมที่อยู่ที่ว่านางเป็นคนฝรั่งเศสได้ไหม เพื่อจะเปิดธนาคารยามที่ว่านางทำงานมันจะได้มี เขาเรียกอะไรนะเงินเดือนเข้าธนาคารตัวเองอะนะไม่ต้องเข้าไปจอยกับเพื่อนอะไรประมาณเนี้ย อาจารย์นางมานางก็จะ นางกับพ่อนางก็จะ พากันทำนั่นแหละจ้ะทุกคนนะมีเวลาก็ทำค่อยๆทำไปอย่างเงี้ย เห็นลูกมาเพื่อนๆเลยปลาหมึกสามรสที่ว่าจอยทำอะนะที่จอยบอกว่าทำมาไว้น้องไม้ไม่รู้ว่านางจะกินหรือเปล่าไอ้สามรสเนี่ยส่วนใหญ่นางจะกินแต่ปลาหมึกทอดธรรมดาไง จอยก็เอาออกมาให้ลูก เป็ดที่ออกมานี่ก็เพื่อลูกเพราะว่า จอยทำงานอยู่เมื่อวานจอยก็พูดกับที่ทำงานนะบอกว่าคิดถึงลูกสาวคนเล็กคิดถึงคุยเรื่องลูกสาวคนเล็ก บอกว่าแล้วจอยก็นึกถึงว่าถ้าจอย พ่อจอยสั่งเส้นหมี่มาเนาะไอ้เส้นก๋วยเตี๋ยวมาเพราะน้องใหม่ก็ชอบกินก๋วยเตี๋ยว บอกว่าถ้าว่าทำก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยเนาะพอลูกขึ้นมาจากลอนดอนด้วยกันจะได้นั่งกันกินสี่คนแม่ลูกเงี้ยคือนึกถึงว่าอันไหนที่ลูกชอบเราก็คิดไงเพื่อนๆแล้วนั่งนั่งพูดพักหนึ่ง ว่าเออถ้าน้องไมค์มาเนาะจะได้กินพร้อมหน้าพร้อมตากันกินก๋วยเตี๋ยวเงี้ยเพราะว่า นางก็ชอบของนางอะ มาถึงบ้านเออนางมาพอดี มาพอดีเลยจอยก็จะทำก๋วยเตี๋ยวหมูลูกชิ้นนะให้ลูกกิน อันนี้ก็สองกล่องนี่ก็ทำเอาไว้ให้เขากินจ้ะทุกคนพี่แอนตี้พี่แอนตี้เอ้ย เดิน กับหน้ากับหลังอยู่นั่นแหละสามีจอยเพื่อนๆนางจะเตรียมตัวไปทำงานสามีก็ เตรียมตัวไปทำงานนะ
Yeah, I don't know if it's cold enough for a hoodie today.
เตรียมตัวไปทำงานเหรอรู้เฮ้ย
Yeah, I'll put my hoodie on.
พอแล้วเหรอทำไมเร็วจัง
That's it.
นั่นแหละทุกคนเตรียมตัวไปทำงานพี่แอนดี้ก่อน อันนี้เป็ดนะ for my tonight Andy.
Okie doke.
แต่ว่า you can put in air fryer. You know how to do that เนี่ย darling?
Yeah, I'm sure she'll work it out.
นั่นแหละจ้ะทุกคน ก็เป็ดออกมาปลาหมึกสามรสออกมาพี่แอนดี้ก็จะไปทำงาน ไม่รู้ไปทางทิศไหนของนางวันนี้ มันจะมี west north นุ่นทิศตะวันออกตะวันออกตะวันอะไรของมันน่ะ เหนือใต้กลางทางไหนไม่รู้ทิศไหนวันนี้ Which way you going? North, south, west?
East.
East เออ ไป east เหมือนภาคอีสานนะว่า <laughs> east เนี่ย เพื่อนๆฮะนางก็ไป ร้อนมากเลย You think ร้อนไหม today? I think hot นะเนี่ยรู้เลย
You just got a hot shower, haven't you?
Hot ที่ไหนแล้ว อาบน้ำเย็น I just shower with not too hot water and
Oh well.
โอ้เวลเสียงบอก นั่นแหละจ้ะทุกคน ก็แบบนะมาคุยนิดนิดหน่อยหน่อยทุกวันเพื่อนๆ เก็บเอาไว้กลัวกลัวนี่คนจะหมด เอาให้ลูกพอดีสามีก็จะไปทำงานละ Have everything?
Yeah, I don't need my phone today.
Okay, that's fine. ไม่เอาโทรศัพท์ไปวันนี้บางทีนางไปทำงานนางจะไม่ค่อยถือโทรศัพท์ไปนะช่วงนี้เพื่อนๆ แล้วแต่วัน แล้วแต่วัน นางจะเป็นคนที่ว่าพยายามที่จะหลีกเลี่ยงจะไม่ค่อยจับมือถือ เหมือนน้องแอนเหมือนกัน น้องแอนก็เหมือนกันบางทีก็จะพยายามจะไม่จับมือถืออ่ะเออนิสัยเขาจอยนี่จับทุกวันเลย ถ้าไม่ได้จับมือถือนี่ใจขาด ไหนจะมาจับตอบคอมเมนต์ FC ไหนจะมาแบบไอ้นี่เพื่อนๆตัดต่อคลิปถ่ายคลิปเนาะมันต้องจับไง มันก็เป็นงานของจอยอะจับมือถือก็คืองานของจอยอะเพื่อนๆจอยไม่ได้มานั่งติดนู่นติดนี่ก็คือ จอยจับมือถือเพราะทำงานนะคะ อันนี้ก็เป็นงานของจอยที่จอยคุยอยู่ในจอยนี่ก็เป็นงานเหมือนกันแต่บางคนเขาก็ไม่เข้าใจนะบอกว่าทำไมไม่หางานหาการทำไอ้คนที่เขาทำงานที่คุณมานั่งดูเขาเห็นเขานั่งกินข้าวนั่นก็คืองานของเขาถ่ายคลิปไปกินไปคุณถึงได้มาคอมเมนต์ไงก็คืองาน ถ้าเขาไม่ได้เงินโอเค
Ta-da!
bye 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 จอยทาราเสียงแบบ ถ้าคนเราอะนะมานั่งกินข้าวแล้วโดนด่าเช้าด่าเย็นโดยที่ไม่ได้เงินเขาก็ไม่มาทำนะเพื่อนๆนะ บางคนอ่ะเขาทำงานก็คือนั่งทำเหมือนกับว่าชีวิตประจำวันของเขาอะกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยนั่งพูดคุยของเขาอย่างเงี้ยอยู่กับครอบครัวอย่างเงี้ยจ้ะนั่นก็คืองานนะ คนที่ทำ YouTube ส่วนใหญ่ที่เขา ทนให้คนด่านี่คือเขาได้เงิน นะบางคนนะ บางคนบางช่องอะเออทนให้คนด่าคนให้คนไอ้นู่นไอ้นี่คือเขาได้เงินมันเป็นงานของเขาไงทุกคนนะมันเป็นงาน ต้องเข้าใจด้วยเนาะเหมือนจอยนี่ก็คืองานเหมือนกัน อันนี้ก็คืองานแต่ไม่ใช่งานหลักไง อันนี้งานที่จอยอยากจะทำตอนไหนก็ได้จ้ะนะไม่ใช่งานประจำ งานของจอยประจำก็คืองานที่ทำงานที่โรงเรียนจ้ะนะ นะคืองานประจำของจอยงานที่แบบว่า เอามาช่วยค่าใช้จ่ายในภายในบ้าน อันนี้ก็คือแบบว่า งานที่แบบว่าเราอยากจะทำก็ทำเราไม่อยากจะทำก็ไม่ต้องทำอย่างเงี้ยจ้ะแล้วแต่อารมณ์อย่างเงี้ยนะเพื่อนๆนะโอเค ทุกคนยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะนะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย